การละครั้งหนึ่งมีชาวนาผู้ยากจนจุงเบย เสื้อผ้าก็ไม่มีใส่ ก็มาตัดต้นไม้เพื่อไปสร้างบ้าน แล้วเขาก็วิ่งไปเรื่อยๆ เจอหมูสับมะเงกทีนึง หมูก็วิ่งหนี แล้วทีนี้เขาก็วิ่งไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง แล้วเขาก็ได้พบคำข้อความนี้ โยนขวานลงไป กดปุ่ม โอเค จัดไป โยนขวานไป กดปุ่มตีด อุ้ยเหี้ย
ฮ่าฮ่า
ตกใจ โอ้โห
ฮ่า เจ้าทำขวานหล่นไปใช่ไหม
ใช่ โยโย่
ขวานเจ้าสีนี้ไหม
no
นึกว่าสีนี้
no no
นึกว่าสีนี้
no
นึกว่าสีนี้ล่ะ
yes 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 yes
งั้น เจ้าก็เอาไปสองขวานเลยเพราะเจ้า ไม่โลภมาก
เหรอ จริงดิ
เออ ไปสัตว์ เอาไปด้วย ไอ้ใจดีนะยึดแม่
รู้สึกใจดีจุงเบย
เอาไปจริงนะ สบาย
ขอบคุณมาก
ห่วย
เอ๊ะ ต่อไป อุ้ย เห็น คอนโดมิเนียม
ลาวดิ สัตว์เดี๋ยวแม่ ฆ่าแม่งเลย
เราต้องไปโด้ของในคอนโดดีกว่า
ใส่หมวกน็อกก่อน
สงสัย มีของเยอะ วิ่งไปวิ่งไปมาแรงแซงทางโค้ง อุ้ยซอมบี้ สวยละกู เจอหนองน้ำว่ายน้ำไป มีใครตามมาไหม ไม่มีนะ หวังว่าคงจะไม่มี ไปแล้ว อู้อะไรเนี่ย อุ้ยตาย อู้สัตว์ประหลาดเยอะแยะเบย ปลูกเห็ดดีกว่า ปลูกเห็ดไม่ได้ มีคนอยู่ไหมดูก่อน แวบจะเอะ จะเอะ ไม่มีปึ๊บ ว้าบ ขโมยของดีกว่า ขโมยของตามบ้าน โย ไม่มีของเลย โย่ what's up man ไปดีกว่า กลับไปดีกว่า
หยุด
ไอ้ยะตำรวจ ข้ายอมแล้ว โยโย่
เดินไปเดินมอบตัวครับเดินไปครับ
ครับผม อย่ายิงนะ อย่ายิงนะ
เดินครับ
ฟ้องแม่กูนะ อย่ายิงกูนะ
เดินครับ เดินตามผมมาครับ
ฮะฮะฮะ ไปแล้ว
คุณที่อยู่ในนี้ครับ เดินเข้าไปครับ
ผมโดนจับข้อหาอะไรเนี่ย เจ็ดโด
เข้าไปครับ
เปิดประตูดิ
เปิดประตูดิ
เดี๋ยวเปิดเอง มึงเปิดเนี่ยไม่เร้าใจเลย พังแม่งเลย
เฮ้ยสัตว์ฟังได้ไงอ่ะ
ไม่ติดไม่ติดไม่
มึงหายไปเป็นคนดิ
โดนจับ
มึงต้องถูกขั้นประหารนะเว้ย มึงโดนขั้นประหารมึงกลายเป็นคนธรรมดาก่อน ยังไม่จบบริบูรณ์ มึงต้องโดนประหารชีวิตก่อน ขั้นประหาร ได้สินได้ประหารชีวิตครับแป๊บนึงกูสร้างก่อน แป๊บนึงนะ
อุ้ยอุ้ยข้าจะตายแล้วโอ้ no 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 นี่คือการประหารเหลือแมงมุมเนี่ยนะ skeleton skeleton เออเอา เอา
แต่มึงเข้ามาอยู่ที่เดิมดิทำอาหารอยู่ตรงนี้
สุดท้าย ชาวบ้านก็ ตาย
เอาเหี้ย
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าโลภมากเดี๋ยวลาภมันจะหาย จบบริบูรณ์